ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องของละครกันบ้างธิดาวานรกำลังจะได้ on air แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะละครเรื่องนี้เคยสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งถล่มทลายนะคุณผู้ชมสร้างมาถึงสามภาคด้วยกันและครั้งนี้ถือว่าเป็นการเจิดจรัสกับละครเรื่องธิดาวานรเพราะนักแสดงหน้าใหม่โดยเฉพาะนางเอกแม่มา แม่มานะคะวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าละครธิดาวานรน่าดูตรงไหนบ้างรวมไปถึงเรามาทำความรู้จักพระเอกกับนางเอกของเรื่องกันบ้างเลยนะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่พระเอกของเราค่ะน้องเมฆจุติค่ะมารับบทบาทพระเอกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการเข้าป่าใช้ชีวิตอยู่ในป่าน้องเมฆเป็นหนึ่งคนค่ะที่เล่นละครเก่งมากๆโดยเฉพาะซีนอารมณ์ฉากสนุกสนานหรือฉากวิ่งฉากดราม่าน้องเมฆก็ทำได้ดีกันเลยทีเดียวส่วนนางเอกค่ะผู้ชมที่รับบทนะคุณผู้ชมนั่นคือบทเมงกาเลียหลายหลายคนถามว่าเมงกาเลียคือใครฉันไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าแม่อิยะวดีล่ะคุณรู้จักหรือไม่แต่ถ้ายังไม่รู้จักอีกไม่เป็นไรจำว่ารีเด็ดได้ไหมประโยคนี้ แม่มา แม่มานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเด็กสาวคนนี้เนี่ยในเรื่องจะต้องอยู่ในป่าใช้ชีวิตอยู่ในป่าและรู้จักกับสิงสาราสัตว์มากมายการพูดภาษาคนเนี่ยอาจจะแบบยากสำหรับคุณอิยะวดีนะคะในปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะรับบทนะนั่นคือน้องปิ่นค่ะคุณผู้ชมชรินพรสาวคนนี้ค่ะแจ้งเกิดจากเวทีการประกวด Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบเก้า นะคะและมาเป็นเป็นนางเอกเต็มตัวเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงผลงานแจ้งเกิดของน้องปิ่นเลยรอดูฝีไม้ลายมือของน้องค่ะคุณผู้ชมเล็กซี่แอบกระซิบบอกเลยนะว่าหลายๆคนชื่นชมน้องมากๆโดยเฉพาะเรื่องของฝีมือการแสดงวินัยในการทำงานรวมไปถึงค่ะความตั้งใจในการถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกมาอย่างเต็มที่เพราะละครเรื่องธิดาวานรคุณผู้ชมค่ะเคยทำมาถึงสามภาคแล้วด้วยกันธิดาวานรหนึ่งนะคุณผู้ชมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ธิดาวานรสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และธิดาวานรภาคสามค่ะปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง เรียกว่าเรตติ้งเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นการแชร์ตลาดละครอย่างมาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว อ้าว เอาสิ คุณผู้ชม ดูกันดีกว่าว่าธิดาวานรเวอร์ชั่นนี้ เรตติ้งจะโด่งดัง เรตติ้งจะถล่มทลายเหมือนครั้งก่อนๆหรือไม่อ่ะฝากติดตามละครเรื่องธิดาวานรด้วยนะคุณผู้ชมค่ะทางช่อง เจ็ด เอส ดี หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่องทางหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage ในส่วนของ YouTube ในส่วนของ TikTok นะคุณผู้ชม Maya Hot News search ไปได้เลย รวมไปถึงค่ะ Facebook Fanpage Maya Live ของเราอีกหนึ่งช่องทางนะ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว เล็กซี่ขอตัวไปเป็นแม่มาก่อนนะ แม่มา แม่มา แม่มา